สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin โดยในตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่น Warlock ส่วนใหญ่น่าจะกำลัง build ตัวละครไปในทิศทางที่ชุดเซตหรือว่าประดับเนี่ยกำหนดมาให้ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มี สอง เซตใหญ่ๆด้วยกันครับที่คนนิยมใช้กัน นั่นก็คือเซตที่เปลี่ยนเอา เอส พี มาเป็น damage เพิ่มเติม แล้วก็เซตที่เปลี่ยนเอาค่า Int เนี่ยมาเป็น damage เพิ่มเติม วันนี้ผมก็เลยจะมา test ให้ดูครับว่าทั้ง สอง เซตนี้ในปัจจุบันเนี่ยเซตไหนสามารถที่จะ boost damage ได้ดีกว่ากัน ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม Mark Breaker ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ชุดเซต Master of Magic นะครับ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเซตที่เก่าแล้ว แต่เชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะยังมี Warlock หลายๆคนนะครับที่เลือกใส่อยู่ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ใส่ชุดเซตนี้อยู่เหมือนกันนะครับ โดยความสามารถหลักๆของชุดนี้เนี่ยก็คือยิ่งเรามี เอส พี มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม skill damage ให้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันที่ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะครับเราจะยังไม่รู้ว่าต้องมี Max เอส พี เท่าไหร่ ถึงจะสามารถเพิ่ม skill damage ไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้หากเราจับคู่ Master of Magic กับประดับเซต Sparkling Night นะครับเราก็จะรู้จุด minimum ที่อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องหา เอส พี ให้ได้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วย ถึงจะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของประดับเซตนี้เนี่ยออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าหากใครอยากจะใช้เซต Master of Magic อยู่เนี่ยก็อยากจะให้อ้างอิงปริมาณ mana เนี่ยไว้ที่ประมาณเท่านี้ ตอนยืนเมืองเนี่ยจะไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ในขณะที่ตัวละครเนี่ยอยู่ในสถานะต่อสู้ และ option ของเซต Master of Magic ทำงานเนี่ยตัวละครของเราจะต้องมี mana อย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเซตนะครับที่ตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มหยิบไปใช้งานกันแล้ว นั่นก็คือ Serpent Battle Rage นั่นเอง โดยสำหรับเซตนี้นะครับก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม M Damage เหมือนกัน โดยจะอ้างอิงจากค่า Int ที่เรามีอยู่ครับ ทุกๆ ยี่สิบ Int เนี่ยจะได้ M Damage มาเป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราต้องการที่จะเพิ่ม M Damage ให้เทียบเท่ากับประดับของเซตก่อนหน้านะครับ เราก็จะต้องมีค่า Int อย่างน้อยๆเนี่ยที่ประมาณ หกร้อย หน่วย ซึ่งตัวผมเองตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าหน่วยเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่ามากหรือว่าน้อยนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือการที่เราจะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของชุดนี้ออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เนี่ย มันก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนประดับที่เราจะหยิบมาใช้งานร่วมกันนะครับ นั่นก็คือ Harmony นั่นเอง ประดับนี้ไม่ได้มาเป็นเซตนะครับ แต่ว่ามีความน่าสนใจ ตรงที่หากเรามีค่า Int เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ขอปักไว้ที่ หกร้อย หน่วยก็แล้วกัน หากเราใส่ Harmony ทั้งสองข้างเนี่ย เราก็จะได้ เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมาข้างละ หกร้อย หน่วยได้เช่นเดียวกัน รวมแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยกันเลยทีเดียว เอาละครับทีนี้เรามา test damage จริงๆกันเริ่มต้นกันที่การใส่เซต Master of Magic ที่จับคู่กับ Sparking Knight นะครับเป็นเซตที่เหมาะสำหรับคนที่ build เอส พี มาเยอะๆนะครับมีประมาณ หมื่นห้าพัน หน่วยเนี่ยผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ซึ่งระยะเวลาในการจบบอสนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม วินาที ซึ่งส่วนที่สำคัญของเซตนี้เลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของชุดเซต Master of Magic ครับเพราะโดยปกติแล้วตัวละครของผมเนี่ยจะมี เอส พี ยืนเมืองอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน พอได้เซต Master of Magic มาเนี่ยมันก็จะประมาณ หมื่นห้าพัน พอดี ทีนี้ในการ test ครั้งที่ สอง นี้นะครับผมลองเปลี่ยนเซต Master of Magic มาเป็นเซต Serpent แต่ว่าก็จะยังคงใส่ประดับ Sparking Knight อยู่นะครับจะเห็นได้ว่าระยะเวลาในการจบบอสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบหก วินาทีครับ ต่อมาครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนไป test ชุด Serpent ผมขอ test ชุด Master of Magic อีกหนึ่งรอบ โดยในรอบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปใส่ประดับ Harmony ประดับชิ้นนี้เนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่ม base เอ็ม เอ ที เค ให้เยอะแล้วนะครับยังมีความน่าสนใจอีกอย่าง นั่นก็คือมีโอกาสที่จะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันดังนั้นนะครับด้วยความที่การ boost damage ของมันถึงแม้ว่าจะเยอะแต่ว่ามันไม่นิ่ง ผมก็เลยจะ test ไปจำนวน สอง ครั้งด้วยกัน โดยในครั้งแรกเนี่ยเวลาจบบอสอาจจะอยู่ที่ สิบห้า วินาที นั่นก็เท่ากับว่ามันใช้เวลาเยอะกว่าประดับเซต Sparking Knight แต่ว่าในครั้งที่ สอง นี่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าใช้เวลาในการจบบอสเพียงแค่ สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่า Sparking Knight อยู่ที่ สอง วินาทีกันเลยทีเดียวเลยครับ แล้วก็มาถึงการ test รอบสุดท้ายนะครับ เป็นการใส่เซต Serpent Battle Rex ที่จับคู่กับประดับ Harmony เป็นจำนวน สอง ชิ้นนั่นเอง ซึ่งระยะเวลาที่ใช้ในการเคลียร์บอสเนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เพราะมันเทียบเท่ากับเซต Master of Magic ที่จับคู่กับ Sparking Knight เลย อยู่ที่ สิบสาม วินาทีด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าประดับเซต Harmony เนี่ยมันมีตัวเลข damage ที่ไม่แน่นอน เพราะโอกาสในการเพิ่ม damage ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นการสุ่มนะครับ มันก็เลยทำให้การ test สามถึงสี่ รอบเนี่ยตัวเลข damage ไม่ตรงกันเลยนะครับ น้อยสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสาม วินาที มากสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก วินาทีด้วยกันครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปผลการทดสอบในครั้งนี้นะครับ การที่ตัวละครของผมเนี่ยใส่เซต Master of Magic ที่จับคู่กับประดับ Harmony ทั้ง สอง ชิ้นนะครับ จะได้ผลตอบรับที่ดีที่สุด เพราะว่าใช้เวลาในการเคลียร์บอสเนี่ยน้อยที่สุดนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ต้องปักใจเชื่อก็ได้ อยากจะให้ไปลอง test ด้วยตัวเองก่อน เพราะด้วยความที่ตัวละครของแต่ละคนนั้นก็จะมี status ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากตัวละครของใครนะครับที่มี เอส พี หรือว่า mana อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วก็มีค่า int อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าหน่วยเหมือนกันกับผม ก็สามารถที่จะเลือกเซตตามที่ผมแนะนำไปได้เลยครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับการ test ชุดเซตแล้วก็ประดับที่ Warlock ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้กันในช่วงนี้นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ